สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้านี้นะครับอยู่ที่สวนนาบุญนะครับ วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสมากเลยนะครับ มาดูแปลงผักอินทรีย์นะครับ โครงการวิจัยและทดลองปลูกพืชด้วยดินภูเขาไฟกระโดงนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หน้าภูเขาไฟกระโดงนะครับ เราแปลงที่นานะครับสองไร่นะครับ จากปลูกข้าวไรซ์เบอรี่อินทรีย์นะครับ หลังเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เราก็ไถกบฟางนะครับ ปลูกพืชปลูกผักแบบอินทรีย์นะครับ นี่มีคะน้าต้นใหญ่มากเลย ดินดีนะครับ เลี้ยงดินไว้นะครับ เราให้ดินเลี้ยงพืชนะครับ จะเห็นว่ามีเศษฟางอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีมะเขือกำลังออกนะครับพริก มีดาวกระจายมีฟักทองให้อยู่นะครับพริกกำลังจะได้เก็บแล้วนะครับข่าวพริกเม็ดละบาทเราก็ปลูกกินเองได้นะครับ นี่กำลังดกเลยนะครับกำลังดกเลยนะครับ เราก็ใช้น้ำหมักชีวภาพนะครับ สูตรไล่แมลงฉีดนะครับ มีแปลงผักนะครับ ข่าวเรื่องของมะพร้าวตอนนี้ห่วงมากก็คือมะพร้าวนะครับวันนี้ต้องเก็บมะพร้าวลงถุงไว้เป็นก้าพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมนะครับ พันธุ์ดีจากสวนนาบุญ ก็มีจำหน่ายได้นะครับ พี่น้องมาดูอยากให้ดูมะเขือนะครับมะเขือตอแหลเนี่ยนะครับ ปลูกพร้อมกันกับผักบุ้งนะครับ เมื่อผักบุ้งเราเก็บเกี่ยวผักบุ้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเหลือมะเขือนี่กำลังออกลูกแล้วนะครับมะเขือตอแหลแต่ลูกดกเท่ามะเขือยาว ลูกใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวให้ดูเก็บมาเมื่อเช้านี้ ตอนตีห้าให้ดูสิครับมะเขือตอแหล ลูกดกมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูนิดนึงนะครับลงปุ๋ยและกำลังให้น้ำนะครับ นี่มะเขือ มีอยู่สี่แปลงเล็กๆนะครับ นี่ก็วอเตอร์เกตนะครับ มีกระเจี๊ยบสะระแหน่ลงดินนะครับ งามมากมีผักชีนะครับ ชีโรยหน้า เยอะมาก มีหอมหอมเราก็ได้ขายจำหน่ายแล้วนะครับ หญ้าเยอะ หอม มาดูสลัดนะครับมาดูเก็บสลัด กำลังงามเลยพี่น้องโอ้โห สลัดอืมนี่ครับดูสลัด น่ากินมากนะครับ มาเก็บได้นะครับเรายังมี กิจกรรมนะครับเก็บผักอินทรีย์ นะครับความสุขที่เก็บกินได้ที่สวนนาบุญนะครับ มาเก็บตะกร้าละร้อยนะครับเก็บได้ทุกอย่างกินได้ทั้งครอบครัว มาดูดาวกระจายนะครับตัวนี้เป็นแปลงที่ทดลองปลูกสตรอเบอรี่ พันธุ์จาก เชียงรายนะครับ ร่องรอย เห็นก่อนผู้ใหญ่มาเห็นบอกว่าโอ้สตรอเบอรี่ได้กินแล้วนะของอาจารย์ไม่รู้ หาต้น หาลูกมันก่อน อืม นี่ต้นงาม น่าจะหมดแล้วมั่งลูกมัน พอได้เก็บกิน สตรอเบอรี่ มีวัวเข้ามานะครับ เหยียบย่ำของเรา นี่มีสตรอเบอรี่ แมงกินซะแล้ว หวานมาก ทดลองกินหวานมาก นะครับ ดูอีกแปลงหนึ่งนะครับเป็นแปลงมะเขือเทศ เทศกำลัง ออกดอกแล้ว นี่นะครับ แปลงมะเขือเทศกำลังออกดอกแล้ว น่าจะได้กินอยู่นะครับ ก็ปลอดจากแมง อันนี้เฟสสองนะครับเฟสสอง ปลูกคะน้านะครับคะน้า มาดูคะน้าต้นใหญ่ เหมือน ยิ่งกว่าต้น อะไรก็ไม่รู้ครับนี่สูง สูงเท่ากับ ขาผมเลยสามสิบเซนนะครับ คะน้าปลอดสารพิษนะครับ กินได้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี อันนี้ข้าวโพด กินสดนะครับข้าวโพดกินสด ไม่รู้จะได้กินไหมแมงเยอะมาก นู่นคณะคณะ คะน้าคะน้าคะน้า นู่นมะพร้าวครับมะพร้าว กำลังฮิตข่าวมะพร้าวนะครับ ในภาพรวมก็คือ ช่วยให้สุขภาพร่างกายเราดีขึ้น อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้นะครับนี่ตุ้งฮ่องเต้ หวานกรอบ ปลอดสารพิษ อืม จะพืชกันมาในเฟสนี้นะครับจะเป็น แตงกวานะครับ กินกับลูกชิ้นยืนกินได้ดีนะครับ บุรีรัมย์เรามีลูกชิ้นนะครับแต่ขาดมะเขือเทศไอ้มะเขือไอ้พริกแตง นี่ เห็นว่าเราไม่ใช้สารพิษนะครับก็จะเจอ แมลงวันทอง นี่ ตัวทำลายอย่างดีเลย ก็ปล่อยให้กินบ้างนะครับ อะไร มาเยี่ยมชมก็ได้นะครับให้กำลังใจกัน นะครับวันนี้ มันหยุดสามวันนะครับ เราก็มีข้าวไรซ์เบอรี่นะครับพันธุ์ข้าว มีลูกศิษย์จับจอง ออกจะเข้ามาเยี่ยมสวน ก็เตรียมแปลงนิดนิดนึงครับ ทดลองปลูกทุกอย่างนะครับพี่น้องปลูกแล้วก็เกิดจริงๆครับ มีดินมีน้ำนี่ครับ นี่ก็มะเขือเทศครับ มะเขือเทศอันนี้ใช้น้ำพุ่งนะครับน้ำพุ่ง น้ำพุ่งน้ำหยด น้ำตักก็มีนะครับ น้ำตักก็มีน้ำหมักชีวภาพหมักไว้ ก็เอามาใช้ เพื่อ อาศัยหลักการพึ่งตนเพื่อชาตินะครับ พี่น้องมาดูกัน ในภาพรวมจะเป็นประมาณนี้นะครับเมื่อเช้า เก็บมะเขือตอแหล น่ากินมาก แต่ถ้าคนตอแหลจะเป็นยังไงพี่น้อง อืมประมาณนี้นะครับ บรรยากาศ